สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ พืชฮิตติดท็อปดาวของเราสวนสมรมตอนนี้คงจะพูดถึงอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากสะเดาทะวายดกพิเศษนั่นเองนะคะ วันนี้แล้วก็เป็นคำถามสุดฮิตที่จะถามมาบ่อยๆว่า ปลูกนานแค่ไหนถึงจะให้ดอกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูไขคำตอบของคำถามนี้นะคะ ทุกคนว่าปลูกนานแค่ไหนถึงให้ดอกต้นขนาดไหนถึงให้ดอกนะคะ เดี๋ยวพามาดูไซส์ที่แบบว่าเพิ่งลงปลูกไปนะคะ จะได้เห็นเลยว่าอ๋อ ไซส์ขนาดไหน อายุเท่าไหร่ถึงให้ดอกนะคะ จะได้เห็นกันไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพาเดินไล่ดูเลยนะคะ นี่นะคะ นี่ไซส์ต้นนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ก็ ไม่น่าจะเกิน 90 เซนประมาณนั้นนะคะ นี่ก็มีดอกแล้วนะคะ ดอกเขาจะออกแบบนี้นะคะ เห็นไหม นะคะ เห็นชัดนะคะทุกคนนี่ ดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ดอกเขาจะมีทุกก้าน ความดกของดอกขึ้นอยู่กับจำนวนกิ่งก้านที่มีของต้นนะคะ ความสมบูรณ์ของต้นนะคะ กิ่งมากดอกก็มากตามไปนะคะ กิ่งน้อยดอกก็น้อยนะคะพาไล่ดูนะคะ เป็นต้นที่เพิ่งลงปลูกนะคะ ทุกคน จะได้เห็นว่า ไม่ต้องถึงปีนะคะ ถ้าดินดี นะคะ ดินดีต้นแข็งแรงดี เขาก็พร้อมติดดอกได้เลยนะคะทุกคน นะคะนี่ก็พามาดูปลูกระยะห่างนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลาย ๆ คนถามเข้ามานะคะ จะเป็น4คูณ4นะคะ5คูณ5ก็ได้นะคะ อันนี้ก็นี่อันนี้เด็ดกว่านะคะ เห็นไหม สูงน่าจะประมาณสักฟุตหนึ่งได้มั้งคะทุกคน นะคะ เห็นไหมเขาก็ติดดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่ต้นโตนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมนี่จากดินเลยนะคะ จากดิน ประมาณสักฟุตหนึ่งนะคะ ไซส์ความสูงนะคะ ก็พร้อมให้ดอกได้นะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม นี่คือช่อดอกของเขานะคะสะเดาทะวายดกพิเศษนะคะสะเดาสุดฮิตนะคะ ของสวนสมรมณตอนนี้เลยนะคะออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะคะ ทุกคน กำลังการผลิตตอนนี้ แทบจะไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าคุณธงชัยทำคนเดียวนะคะ ทุกคนไม่ได้มีแบบ แรงงานไม่ได้มีลูกจ้างนะคะ ก็ทำเท่าที่เราทำไหวนะคะ ทุกคนเห็นไหมอันนี้ก็สูงเป็นเม็ดแล้วนะคะต้นนี้เห็นไหมก็จะมีดอกนะคะ เหมือนที่เคยบอกไปถ้าใครตามเราอยู่นะคะ ก็คือสะเดาสายพันธุ์นี้จะให้ดอกได้บ่อยมากกว่าพันธุ์ทะวายปกติทั่วๆไปนะคะ อันนี้ก็ดอกก็จะมาพร้อมกับยอดเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีดอกนะคะ มีดอกนะคะ แล้วก็ยอดนะคะ ยอดตัวนี้เป็นยอดสีแดงนะคะ แต่ถามว่ายอดสีแดงแล้วขมปีไหม ไม่นะคะ ก็ขมในความขมของสะเดาก็คือเหมือนสะเดาทวายปกติทั่วๆไปนะคะ ขมในระดับที่กินดิบได้นะคะ พอลวกน้ำก็ความขมก็ลดลงไปอีกนะคะ แต่ไม่ได้ขมแบบสะเดาข้างทางที่แบบขมปีขมปิดขมปีแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะโดยส่วนตัวเจ๊ปกติก็คือ ในภาพรวมก็คือกินสดเลยนะคะ ไม่ได้ลวกนะคะ บ่อยน้อยครั้งนะคะที่จะลวกนี่ก็พามาดูนะคะ พามาดูว่านี่เขาติดดอกเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็พาทุกคนมาดูนะคะ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นที่ต้นเล็กๆก็ให้ดอกเห็นไหมคะ ต้นแค่เข่านะคะ ก็มีดอก เห็นไหมคะ บางคนบอกพันยอดแดงหรือเปล่านะคะไม่ได้พันยอดแดงใช่ค่ะ ยอดของเขาเราจะเห็นว่าเป็นสีแดง แต่ว่าไม่ใช่พันยอดแดงเป็นทวายนะคะ แล้วทวายเราเรียกว่าทวายดกพิเศษนะคะสำหรับส่วนเราคือเขาออกได้บ่อยนะคะ ปีหนึ่งก็คือออกได้มากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปภายใน 1 ปีนะคะ ถ้ามีหลายต้นบอกได้เลยว่ามีสะเดากินทั้งปีนะคะ ทุกคน มาออกดกมากก้านช่อยาวใหญ่นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้เห็นไหม ก็จะออกทุกกิ่งก้านสาขาเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็พามาดูแล้วก็พามาตอบคำถามว่าที่หลาย ๆ คนสงสัยต้นนี้แบบ ลดมากนะคะ ออกแทบจะแบบไม่มีใบเลยนะคะทุกคนเห็นไหมดอกยิบเลยนะคะ ไหม นะคะ นะคะ เดี๋ยวพอดีตอนที่จะมาพาทุกคนมาดูอยู่มีลูกค้าติดต่อเข้ามานะคะ อยากมารับถึงที่สวนก็ได้นะคะ ใครอยากมารับที่สวนก็ ทักไลน์มานะคะ เราจะปักหมุดให้นะคะ จะได้มาเห็นกับตาเลยว่าที่เราพูดไปไม่ได้โกหกนะคะ ติดดอกจริงๆนะคะ แล้วนี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ติดดอก เลิศมากเลยเห็นไหมคะ ดอกฟูฟ่องเลยนะคะ นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวงั้น พามาดูแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปปักหมุดให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าจะมารับต้นสะเดาที่สวนนะคะ ทุกคน นะคะ ก็พามาดูนะคะ แบบชอบมากยิ่งแบบเหมือนต้นนี้นะดูสิ ดอกฟูฟ่องมากเลยค่ะ นะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกการอุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ